พี่คริสมีวิธีดูแลผัวยังไงครับ โอ้โห คุณมาเรียม ผิว ไม่ใช่ผัว จบ คุณมากค่ะ พี่คริสมีวิธีดูแลผัวยังไงครับ โอ้โห คุณมาเรียม พี่คริสมีวิธีดูแลผัวยังไงครับ เนี่ยเห็นไหมล่ะ ให้ตอบคำถามยากๆอีกแล้วคริสว่ามันแล้วแต่คนนะ แล้วก็บางคนเรารู้สึกว่าเราอยากอยาก take care เขาเยอะ บางคนเรารู้สึกว่าเราอยากให้เขา take care เรา มันแปลกอะมันไม่มีมันไม่มีตายตัว ผิว ไม่ใช่ผัว จบ วันนี้ฉันแบบนอกจากจะสายตาไม่ดีแล้วเหมือนแบบ ดูแลผัวซะละ อ่ะ โอเคค่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ผิว โอ้ยส้มโอแอโร่ช่วยพี่ด้วย แต่นี่ไว้พูดพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็พูดต่อแล้วกันคือ คือกูว่าสุดท้ายอะแค่ต้องคุยกันค่ะ เรื่องเรื่องความสัมพันธ์อะ